KONDOsan.
ในการผจญภัยครั้งก่อน เราเห็นมีย่าและเกอร์ด้าช่วยเหลือเด็กสาวที่กลายเป็นนกกาเหว่าจากคำสาปของแม่มด เด็กสาวกลับคืนร่างเดิมของเธอ และได้พบกับพ่อของเธอ ช่างทำนาฬิกา
พ่อจ๋า หนูรอเวลานี้มานานมากเลย โอ้ ในที่สุดหนูก็พบพ่อ
ตอนนี้มีย่าเล่าให้คุณตาของเธอฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
กลายเป็นว่านกในนาฬิกาคุกคูที่ตาซื้อมาที่จริงแล้วเป็นลูกสาวของช่างทำนาฬิกาแม่มดสาปเธอให้กลายเป็นนกกาเหว่าและขังเธอเอาไว้ในนาฬิกา
คุณตาของเธอประหลาดใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ แต่ก็มีความสุขที่เด็กสาวได้กลับคืนร่างของเธอ
ช่างทำนาฬิกาบอกว่าจะทำเรือนใหม่ให้พวกเรา
คุณตาของมีย่าเป็นผู้ที่ชื่นชอบนาฬิกาเก่า เขาดีใจมากที่ได้ยินข่าวนี้ และช่างทำนาฬิกาก็ดีใจมากที่ได้ห้องทำงานและนาฬิกาของเขาคืนมาหลังผ่านไปหลายปี
โอลิเวียพ่อจะทำนาฬิกาสุดพิเศษให้กับมีย่านะ
หนูก็ว่าอย่างนั้นค่ะพ่อ พ่อเป็นสุดยอดช่างทำนาฬิกาของโลกเลย
วันหนึ่งขณะที่มีย่ากำลังรีดนมแพะ
เก่งมากเจ้าแพะเหลืองวันนี้เธอให้นมเราเยอะเลยนะ อ๋อโอลิเวียฉันเซอร์ไพรส์จังเลยสบายดีไหม
อย่าถามเลยมีย่าพ่อฉันยินดีทำนาฬิกากุ๊กกูให้เธอนะแต่ว่า
แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ
มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นมีคนลักพาตัวพ่อของฉันไป
ฮะ ใครลักพาตัวพ่อเธอไป
ผู้ชายชุดดำ พวกเขาพาพ่อไปที่ดินแดนเร้นลับ
ดินแดนเร้นลับเหรอ เธอรู้ได้ยังไง
นักพยากรณ์ที่อยู่ในป่าใช้กระจกวิเศษฉายภาพให้ฉันดู ตอนที่เขาจับพ่อฉันไปเขาเอาเครื่องมือพ่อไปด้วย
เอาเครื่องมือไปด้วยงั้นเหรอ แปลกจังเลย
ขณะเดียวกันในที่ห่างไกลยังดินแดนเร้นลับ
รู้หรือเปล่าทำไมข้าพาเจ้ามาที่วังนี้ช่างทำนาฬิกา
ไม่หม่อมฉันไม่รู้พะยะค่ะ
เจ้าจะต้องทำนาฬิกาชะลอเวลาให้กับข้า ข้าอยากอยู่ยืนยาวข้าเลยอยากยืดอายุตัวเองให้นานขึ้น
แต่มันเป็นไปไม่ได้ฝ่าบาทพะยะค่ะหม่อมฉันสร้างนาฬิกาชะลอเวลาไม่ได้หรอก
แต่ราชาใจร้ายผู้เหี้ยมโหดตัดสินใจแล้ว
เจ้าคือสุดยอดช่างทำนาฬิกาถ้าเจ้าไปสร้างมันขึ้นมาเจ้าคงไม่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลย
มีย่าพยายามจะขอข้อมูลจากโอลิเวียเพิ่ม
แล้วดินแดนเร้นลับอยู่ที่ไหน นักพยากรณ์ได้บอกกับเธอไหม
มันมีแผนที่ แต่แผนที่อยู่ในวิหารใต้ดินในดินแดนแห่งแพนน่ะ
ดินแดนแห่งแพนเหรอ ได้ยินว่าเขาไม่ชอบคนแปลกหน้านะ
พ่อฉันตกอยู่ในอันตราย จะไม่มีทางอื่นนอกจากมาหาเธอ
ไม่ต้องห่วงโอลิเวีย เราจะหาพ่อเธอให้เจอ
แล้วมีย่าและโอลิเวียก็เดินทางไปยังดินแดนแห่งแผ่น
ทางที่จะไปดินแดนแห่งแพนเราจะต้องผ่านการเดินทางที่อันตราย
ฉันยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อพ่อของฉัน ที่นี่สูงเกินไป ฉันกลัวจังเลย
จับแน่นๆโอลิเวีย เธอทำได้แน่ อย่ามองลงไปนะ มาถึงแล้วในที่สุด
ที่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ
ตามหาวิหารใต้ดินกับแผนที่กัน
มีย่าและโอลิเวียเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
วิหารควรอยู่แถวๆนี้
มีคนแอบมองพวกเธออยู่ ในพระราชวังช่างทำนาฬิกาพยายามจะซื้อเวลาโดยแกล้งทำเป็นสร้างนาฬิกาที่พระราชาต้องการ
เมื่อไรถึงจะทำนาฬิกาเสร็จล่ะเนี่ย
ฝ่าบาทพะยะค่ะให้เวลาหม่อมฉันหน่อยได้โปรด
พระราชาวางนาฬิกาทรายลงตรงหน้าเขาและสั่งให้ทหารยามยืนอยู่ข้างเขา
นาฬิกาควรเสร็จก่อนที่นาฬิกาทรายนี่จะไหลจนหมดหรือไม่
ฉันคงจะไม่เจอลูกสาวที่รักอีกแล้วล่ะเนี่ยโถ
มีย่าและโอลิเวียวุ่นวายกับการตามหาประตูวิหาร
มิย่าดูสิ มีประตูอยู่ตรงนั้น
เร็วเข้าไปเถอะระวังตัวด้วยนะ โอเค นี่คือวิหารสินะ แต่แผนที่อยู่ไหน
ฮะ นี่หนังสืออะไรเหรอ
ขอดูหน่อย
รูปร่างมันประหลาดจังเลย
อาจเป็นคาถาของพวกแพนก็ได้
มีอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ
เราเจอมันแล้วแผนที่ดินแดนเร้นลับ
ฮูเร่ เฮ้
มันง่ายจังเลยออกจากที่นี่กันเถอะ
แต่พวกเธอเดินตรงไปที่กลุ่มแพน
โอ้ไม่นะพวกแพนเราจะทำยังไงกันดี
พวกเขาไม่มีทางมาดีแน่หนีเร็วเข้า
เราจะออกไปจากที่นี่กันยังไงอะ
บางทีอาจมีทางออกอื่น
ที่นี่เป็นเขาวงกตนะเราไม่มีทางหนีได้แน่
ขณะเดียวกันในราชวังพระราชาใจโหดไปพบช่างนาฬิกาอีกครั้ง
เวลาของเจ้าจะหมดลงแล้วช่างนาฬิกา
ฝ่าบาทมันไม่ง่ายที่จะสร้างนาฬิกาเพื่อที่จะชะลอเวลา
ข้าอยากได้มันก่อนทรายเม็ดสุดท้ายจะร่วงลงมา
หม่อมฉันจะพยายามและกันพะยะค่ะ
มันแปลว่าเจ้ายังพยายามไม่พอ
ขณะเดียวกันมีย่าและโอลิเวียกำลังจัดการปัญหาของตัวเองอยู่ที่วิหาร
ตรงนั้นมีแสงไฟมันอาจเป็นทางออก
ฮะ ที่นี่ปิดตาย
โอ้ไม่ เราออกไปไม่ได้
เราจะทำยังไงกันดีเราติดอยู่ในนี้แล้ว
มาติดตามมีย่าและโอลิเวียหาทางหนีพวกแผ่นและเดินทางไปยังดินแดนเร้นลับเพื่อช่วยช่างนาฬิกาติดตามได้ในการเดินทางสู่ดินแดนเร้นลับตอนต่อไป